ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA ยี่สิบสอง ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น fifa mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก อย่าลืมนะครับผม Over Top Up ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง
ตัวแม่งโคตรเยอะ ตัวแม่งเยอะกว่า Birthday อีกแม่ง หกเปอร์เซ็นต์ในชิบหาย inform เยอรมนี ซี บี กินเถอะอะไรเนี่ย อาถุย อาถุย ซีดานมิด ซี เอ็ม เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ได้ วี เอ ยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วครับ ยังไง ยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วไอ้เหี้ย แต่ว่าอาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู ลีโอเนล เมสซี ตัวไม่ถึงแสนชีวิต <laughs> ลีโอเนล เมสซี ตัวไม่ถึงแสนชีวิต ผมว่าผมจะทำอยู่นะ โทนารี่ รอผมรีวิวไหมล่ะ ไอ้เหี้ยตัวโปรโมกูไปไหนหมดเนี่ย เยอรมนี ซี เอ็ม โทนี่ครูส เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว สเปน อาร์ บี ออดีโอโซลา เอื้อ <laughs> ออกมากูก็ต้องมานั่งเอื้ออีก <laughs> โอโซลา เอื้อ เบลเยียม ซี เอ็ม เควินเดอะบรูเน่ อินฟอร์ม ตัวหลักมันเก้าสิบใช่ไหมผมเอาเก้าสิบสองครับ แฮร์รี่คานีมา เยอรมนี ซี เอ็ม โทนี่ครูส จ๋าจ๋ามาว่ะ ใครวะ อาตีเต้นยับ อาตีเต้นยับ เอส ที แปดร้อย เค เอ็ม บาเป้ครับ มาว่ะ icon moment ฝรั่งเศส ซี เอ็ม วี เอ เหรอ
I'm like, hey, what's up, hello? She my track queen,
ขอโทษแมวคุณเซิร์ฟด้วยครับ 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 ขอโทษขอโทษแมวคุณเซิร์ฟด้วย ตื่นเสย ตื่นเสย เท่าไหร่วะ แพงอยู่นะ ผมว่าน่าจะมีสักสี่ล้านป่ะ ต่ำๆ สี่ เอ็ม ต่ำๆผมว่า สี่ เอ็ม ต่ำๆคิดว่า โอ้ สาม เอ็ม สาม เอ็ม สาม เอ็ม เฮียทำไม วี เอ ถูกจังวะ เฮ้ยมันถูกจังอะมีแต่ลงกับกลาง ถ้ามันติดการ์ดพิเศษมันถึงจะขึ้นครับ ที่เหลือแม่งลงกับกันลงกับเท่าเดิมหมด มองไกลๆก็รู้ว่าพี่ตู้ลูกามือ <laughs> จะเล่นลู อุรุกวัย เอส ที ซัวเรส มันเอนี่คือโคตรเกลือ ต้องมาแล้ว ใครวะ คาริมเบนซี คาริมเบนซีมาโลชั่นกากือ ไปอี มาว่ะ เฮ้ย วานเดอร์บีครับ วานเดอร์บี นี่ สองแสนเดอร์บี ไม่ค่อยดีใจ <laughs> ซิโรล่าเนแฟตแบ็กยืนปีก ผมชอบเนมากกว่านะถ้ายืนปีกครับ ดูจ้าดดิ มาเว้ย เบลเยียม ซี เอ็ม เควินเดอบรูเน่ ไอเควินเดอบรูเน่ เอ็นโกโลกองเต้นี่ตั้งแต่เป็น fodder มันออกยับยับเลยนะ มาว่ะ เอ้ย อุรุกวัย ซี บี จิมิเนสเหรอแสนกว่า เฮ้ย แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด แม็กแมงมาหน่อยดิ ลาอูนจิมิเนส เฮ้ย หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้แบบ แสดงว่าไอของไอ โอริโอจังแม่งดวงหมดไปตอนได้ วี เอ
มาว่ะ โปรตุเกสโทเซซาครับผม โทเซซา ง่วงกินหรือนอนดีครับพี่ก็กินก่อนดีครับแล้วค่อยนอน จะได้อ้วนๆแบบกูไอ้สัตว์ สเปนออ อีนาคีวิลเลียมตัวเท่าไหร่วะอีนาคี อีนาคี ตัวเท่าไหร่เอ่ย วาลานทองชาโดครับ โอ้ยโคตรถูกเลยสัตว์แปดหมื่นห้า เพลงอะไรวะ เพลงอะไรเอ้ยไอคอน ไม่เอาโมเมนต์มาวะ แต่ถือว่าใส่เสื้อเข้าธีมอยู่ ถือว่าใส่เสื้อเข้าธีมอยู่แต่ไม่เอาโมเมนต์มาวะ มันค่อนข้างเป็นศิลปะผมว่า สมัยนี้มันเป็น อุตสาหกรรม สมัยก่อนทำเพลงเป็นศิลปะ เพลงเขียนถึงเหี้ยอะไร ไป เหนื่อย มา เยอรมนี ซี เอ็ม โทนี่ครูด พี่เบิร์ด มาวะ เอือโชเซซาตัวที่แปด เอ้ยมา โปรตุเกส อาร์ เอ็ม เอ้ยเกลสันมาตินโอเคครับ เท่าไหร่หกแสนวะเกลสันแพงอยู่แพงอยู่ตัวนี้ เท่าไหร่เกลสัน หน้าแม่งก็ไม่มี ห้าแสนห้าครับแม็กใบนาวครับเกลสัน ได้อยู่ได้อยู่ไม่มีขาย สั้นเก็บ เน่ไม่มีใครเก็บเก็บไว้ก่อนนะตัวนี้ว่า เสียดำคุ้นเอาจากทองไหมไม่ครับ มาว่ะฮีโร่ สวีเดน แอล เอ็ม เฟสเดอร์ลีดลุงเบิร์กหัวป้าเบิร์ก
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม